สวัสดีครับสำหรับเข้าสวนสไตล์เราวันนี้นะครับ ก็พามาชมชมพู่ทับทิมจันทร์กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งต้นนี้นะครับหลังจากที่เราตัดต้นใหญ่ไปนะครับ มันก็จะแตกต้นใหม่มา เยอะแล้วครับ แตกเยอะเลย ตัดต้นใหญ่ไปนะครับ มันก็จะมีกิ่ง กระโดงนะครับขึ้นตรงกลางนะครับ เยอะมาก เราก็จะต้องตัดออกนะ ตอนนี้นะครับ มีผู้ก่อกวนนะครับเนี่ยแมลงวันทองครับ ชุดนี้นะครับไม่แน่ใจนะครับว่าถ้าเราตัดแล้วเราเอาตะข่ายคลุมนะครับ มันจะรอด จากแมลงวันทองหรือเปล่าเพราะว่าลูกเขาเริ่มใหญ่ขึ้นแล้ว เริ่มใหญ่ขึ้นแล้ว ดกมากครับ ค่อนข้างที่จะดกมาก แล้วก็แมลงวันทองกวนแล้วครับ พอเราห่อไม่ทันนะ ห่อไม่ทันแล้วก็ทำไม่ทัน ก็จะต้องตัดนะครับ ตัดอีกรอบครับ หลังจากที่2 ปีผ่านไปนะครับ2 ปีผ่านไปนี่เราก็ ไม่ได้ดูแลอะไรเลยครับ แล้วเขาก็แตกกิ่งใหม่ แตกกิ่งใหม่แล้วคราวนี้ ดกกว่าเดิมอีก ก็ไม่รู้จะทำไงครับ อันนี้เราก็ทำได้2 ต้นแล้วครับ3 ต้นอีกในข้างในนู้นครับไกลๆนู้น เนี่ยอันนี้ก็คุมไว้นะครับ ถ้ามีเวลานะครับ ก็จะมาเด็ดผลก็ออกนะให้เหลือสัก พวงละ3ลูกนะครับ3 ผล เพราะตอนนี้ก็ลูกใหญ่แล้ว อันนี้คุมนะครับ สำหรับต้นนี้นะครับ คุมไม่ทันนะ ส่วนต้นนู้นนะครับ ตัดไม่ทันครับ ส่วนต้นนี้นะครับ ทุเรียนครับเอาไม่เกี่ยวกันนะ ไม่รู้จะได้ทานหรือเปล่านะทุเรียนก็ปลูกไว้หลายต้นนะตายก็หลายต้น เป็นสวนผสมนะครับ นี่ครับอันนี้ห่อนะครับ อันนี้ห่อไม่ทันครับ ทำไม่ทันด้วย ก็มีตะข่ายนะครับ หลังจากที่ เหลือจาก2 ปีที่แล้วนะครับ เราก็เย็บไว้นะครับ เย็บเป็นแบบสี่เหลี่ยมนะ ไว้สำหรับครอบนะครับ เดี๋ยวทำต้นนี้เสร็จนะครับ เราก็จะครอบเหมือนเดิมนะ เหมือนเดิม ก็เหลืออีกหลายต้นครับ แต่คงจะทำได้แค่นี้หมดตะข่ายครับ อีกประมาณ หมดตะข่ายครับ อีกประมาณ 2-3 หลังนะครับ ก็จะหมดละ ก็ทำได้แค่นี้ครับ ที่เหลือก็คงจะต้องทิ้งนะครับ ดอกเยอะมาก เสียแต่ละปีแต่ละปีนะครับเยอะมากครับปล่อยทิ้งเนี่ย แต่ถ้าปีนี้สำเร็จนะครับ ปีหน้าจะไม่ยอมเสียแล้วครับเพราะว่า ต้องลองดูนะครับเพราะว่าเราลองเมื่อ2 ปีที่แล้วมันได้ผลนะ ปีนี้เราก็จะมาลองอีกรอบนึง แล้วก็ตัดต้นก่อนนะ ก็โอเคครับเดี๋ยวขอตัดต้นก่อนนะ ตัดต้น ที่เขาสูงขึ้นไปอย่างนี้นะตัดออกหมดเลยตัดออกหมด ตัดออกหมดเหลือแต่กิ่งที่เขาแผ่ออกด้านข้างนี้ ที่เขามีผลเหลือเท่าไหร่ก็เท่ากันครับเพราะว่า ผลเขาใหญ่แล้วครับแมลงวันทองเจาะไปแล้ว เจาะไปบางส่วนนะครับแล้วก็ต้องไปวัดดวงเอานะครับ ไม่แน่ใจว่าแมลงวันทองนี่มัน เจาะหมดแล้วหรือยังนะครับ อันนี้ก็จะห่อนะครับห่อ โดยใช้ตะข่ายนะครับ ตะข่ายคลุมอีกทีนะครับก็วัดดวงครับได้เท่าไหร่เท่ากันนะครับต้นนี้ก็เอาไว้ทานนะครับไม่ได้ขายตรง ไม่ได้เอาไปขายที่ไหนนะ วัดดวงเลยครับ นู่นก็ทำได้หลายต้นแล้ว ก็โอเคครับเดี๋ยวขอคุมก่อนนะครับ ตอนนี้ก็แดดเปรี้ยงเลยบ่ายโมงกว่า ร้อนมาก ครับสำหรับวันนี้นะครับก็เสร็จไปอีกหนึ่งต้นนะครับสำหรับการคุม ชมพู่ของเรานะครับ สเต็ปต่อไปนะครับเราก็จะต้องมาเด็ด ออกให้เหลือ พวงละ3ลูกนะครับ3ลูก ไม่เอาให้เยอะกว่านี้นะครับถ้าเยอะกว่านี้ก็ผลจะไม่โตนะ สำหรับต้นนี้นะครับก็คุมไว้นะครับเป็นการวัดดวงนะครับเพราะว่า ผลเขาใหญ่นะครับแล้วก็น่าจะโดนแมลงวันทองต่อยเป็นบางส่วนนะ ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับ เพราะว่ามันคุมช้าไปหน่อยมันเสียเวลาครับเหลืออีกหลายต้นนะ ก็คงจะทำไม่ทันนะที่เหลือก็คงจะต้องปล่อยทิ้งนะ ปล่อยทิ้งให้นกให้กระรอก นะครับแบ่งกันนะ นี่ได้3ต้นเนี่ยตอนนี้แดดก็เปรี้ยงเลย คุมจริงๆแล้วน่าจะได้ประมาณ 7-8 ต้นนะที่เหลือก็ทิ้งหมดนะ นี่ก็เหลือตะข่ายอยู่ ก็โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับเข้าสวนสไตล์เรานะครับได้มีคลิปดีๆนะครับเกี่ยวกับการเกษตรนะครับเกี่ยวกับการทำสวนนะครับ เกี่ยวกับการทำอะไรก็ตามนะครับที่อยู่ในสวนของเรานะครับก็จะมีเรื่องราวดีๆนะครับมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ชมกันไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ